หลังจาก ที่ตะเบนได้ ตัก แม่ปลามาแยกคลอดนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่า แม่ปลาจะคลอดลูกมาให้เราได้หรือเปล่าครับผมนะผลผลิตของเราจะได้ไหมวันนี้นะครับ ตะเบนเห็นนะครับผมนะตะเบนเห็น เอา อ๋อนี่ครับแม่พันธุ์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับตะเบนครับ วันนี้ครับคุณผู้ชม หลังจาก ที่ตะเบนได้ ตัก แม่ปลามาแยกคลอดนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่า แม่ปลาจะคลอดลูกมาให้เราได้หรือเปล่าครับผมนะผลผลิตของเราจะได้ไหมวันนี้นะครับ ก็ตะเบนก็ไม่รู้นะครับนะว่ามันจะออกตอนไหนตะเบนเห็นในบ่อว่ามันมี ตัวเล็กๆเกิดขึ้นมานะครับนะก็เดาว่าคงจะใกล้คลอดแล้วครับ ก็เลยเอาลงมาแยกคลอดดูครับผมนะ เพราะว่าตะเบนไปดูในบ่อแล้วมันไม่มีลูกปลานะครับผมนะมันมีน้อยมากครับมีแค่ตัวหนึ่งสองตัวอย่างนี้ครับมันน้อยมากเลยครับ ก็ปลาสอดตะเบนจะสูญพันธุ์แล้วครับผมนะ <laughs> ก็เลยต้องมาเพาะไว้ครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะได้ลูกปลาไหมครับผมนะ ไปดูเลยครับผม ดูกันเลย นะเดี๋ยวตะเบนเอาออกก่อนนะครับ พี่น้องจะเห็นกันไหมเนี่ย โอ้ ตะเบนเห็นนะครับผมนะตะเบนเห็น มีครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้ ได้ลูกปลาจริงด้วยครับผม นี่ครับ แต่ไม่รู้จะได้เยอะไหมครับผมนะ เพราะว่าตะเบนเอามาสองแม่ครับ เดี๋ยวมาดูแม่พันธุ์ก่อนครับผมดูแม่พันธุ์กัน เอา อ๋อนี่ครับแม่พันธุ์ครับ ไม่รู้แม่ไหนออกนะครับผมนะ น่าจะแม่ตัวที่กระโดดเมื่อวานครับ เพราะว่า เขาจะรู้สึกตื่นกลัวนะครับผมนะ ตัวไหนที่แบบว่ากำลังท้องกำลังนั่นครับตื่นกลัวแล้วก็ ถ้าตัวไหนเข้ามาใกล้เขาจะมีนิสัยดุร้ายนะครับนะเขาจะกัดด้วย ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมโอ้ได้อยู่ครับนะ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นแม่ตัวนี้ครับนะท้องแฟบๆละ ได้เยอะไหมเนี่ยโอ้ยเยอะอยู่ครับคุณผู้ชมอยู่ทางนู้นอีก นี่ครับ เพียบเลย โอ้ น่าจะ10 กว่าตัวได้ครับนะ10 20 30 ตัว <laughs> คิดเท่าไหร่กัน <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวตาเบนจะทำไงดีเดี๋ยวตาเบนจะเอาแม่ปลาออกก่อนนะครับผมนะ แม่ปลาตาเบนก็น่าจะเอาไปใส่ บ่อเดิมนะครับผมนะเอาไปพักฟื้นครับเอาไปให้บรรยากาศ พอพักฟื้นที่บ่อเดิมครับผมนะ อ่ะเรียกไปบ่อเลยครับนะอ่างครับอ่างเดิมครับนะน่าจะ อีกตัวก็น่าจะยังไม่คลอดครับนะ ตัวนู้นครับตัวนู้น ตัวนู้น นู่นนู่นครับตรงนู้น ตัวนี้ท้องแฟบแล้วครับ ก็ ไม่เป็นไรครับนะก็เอาเท่านี้ครับเท่าที่ได้ ต่อไปก็เป็นการ แยกลูกปลาครับผมนะแล้วก็อนุบาลไว้ครับ เดี๋ยวตาเบนจะแยกให้ดูครับผมนะว่ามันจะได้เยอะไหม อ่ะ รอชมครับผม ครับก่อนที่เราจะไปแยกลูกปลาก็ตาเบนพามาดูอ่างนี้ก่อนครับนะ ตาเบนได้เอาแม่มาคืนแล้วนะครับ2 ตัวครับ ก็ ไม่มีลูกเลยครับผมนะ เนี่ยครับตะกร้าที่ตาเบนใส่ไว้ให้ไม่มีลูกเข้ามาหลบเลยครับ นะ ดีแล้วครับนะที่ตาเบนออก แยกออกไป คลอดครับนะแยกออกไปคลอดนู่นครับตาเบนเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับนะนู่นน้อยๆ ไม่มีเลยครับผมนะเนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้อาหารกันครับผม มาฟื้นฟูสภาพร่างกายครับ มา กินข้าวกินข้าว ครับ ฟื้นฟูสภาพร่างกายครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละครับผมนะตะกร้า จะมีตัวเล็กตัวน้อยให้เขาเข้าไปหลบครับนะก็จะได้ไม่ถูก ละลาน <laughs> เดี๋ยวเราไปแยกปลากันเลยครับผมนะ อันนี้ตะเบนก็เอาแม่พันธุ์มาคืนบ่อคืนอ่างแล้วครับ อีกสัก 20-30 วันครับนะ ก็จะเอาไปเพาะใหม่ครับ นะ ให้เขาได้ฟื้นร่างกายก่อนครับผม เยี่ยมไปเลย ครับคุณผู้ชม แล้วก็กลับมาดูลูกปลากันครับผมนะ ว่าสองแม่นี่จะได้กี่ตัวครับผมนะ โอ้ นี่ครับ สองแม่ครับผม เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เพียบเลยครับผม น่าจะได้อยู่ประมาณ 30-40 ตัวนะครับนะ นี่ เดี๋ยวจะแยกไปอนุบาลนะครับผมนะ แยกไปอนุบาลครับ ได้ผลอยู่ครับผม นี่ครับ ออกมาเยอะเลย เดี๋ยวจะเบ้นจะพาไปดูนะครับว่า คอกที่ตะเบนอนุบาลไว้คอกแรกจะใหญ่ขนาดไหนแล้วครับ ครับ ก็มาดูปลาคอกแรกของตะเบนครับผมนะ อายุ จะเดือนหนึ่งแล้วครับผมนะ จะเดือนหนึ่งแล้วประมาณ20 กว่าวันแล้วครับผม 20 21 22 23 วันแล้วครับ ประมาณนี้ครับนะ นี่ครับ มาดูกันเลยครับผม โอ้ นะครับนะ นะครับ ก็จะมี ตัวที่ ลอยอยู่นะครับผมนะ น่าจะ ตายไปตัวหนึ่งครับผม ตัวโตขึ้นอยู่นะครับ ครับ ตัวใหญ่ขึ้นอยู่นะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับนะ ดูด น้ำทิ้งแล้วก็ให้อาหารครับนะ เหมือนเดิมครับนี่ครับอาหาร อินทรีย์ของก้อนแสงแล้วก็บีบี้แล้วก็ให้เขาครับเหมือนเดิม นี่แหละครับเลี้ยงปลามันยากตรงนี้นะครับนะอนุบาลลูกปลาให้มันรอดครับนะ จะเลี้ยงตัวเล็กๆยังไงให้มันรอดพอเขารอดแล้วเขาก็ รอดนะครับนะเขาก็โตเขาก็ หากินได้ปกติครับผม ตอนน้อยๆนี่ เลี้ยงลำบากครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำครับแล้วก็ให้อาหารครับผม ครับ เบนดูดทิ้งเลยนะครับ ก็เติมน้ำใหม่ครับผม อ่ะแล้วก็ดูดสักรอบนึงครับ เติมน้ำใหม่ครับผม ก็อนุบาลไว้สักเดือนหนึ่งครับผมนะ อนุบาลไว้สักเดือนหนึ่ง มันก็เริ่มโตแล้วนะครับนะ โตมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับนะ วัดด้วยสายตาเลยครับ เทียบเพิ่งเกิดนี่ตัวใสๆเลยครับนะ ส่วนคอกใหม่นี้ก็ตะเบนจะดูดขี้ปลาพ่อแม่ออกนะครับผมนะแล้วก็ปล่อยเข้าไว้อย่างนี้ครับ สัก3 วันครับผม แล้วดูดขี้ปลาของพ่อแม่ออกก่อนครับ ของแม่พันธุ์ครับนะ2 ตัวก็เยอะอยู่ครับนะขี้ปลา อ่ะไม่มีขี้แล้วครับผมนะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ สัก3 วัน เรามาดูนี่ต่อครับผม ถึงเวลาให้อาหารแล้วจะคอกแรก อีบี้เหมือนเดิมครับนะอีบี้ แต่เป็นไม่มี ลายแดงนะครับผมนะ เป็นเลี้ยงนี้เลย นี่ครับก็เลี้ยงได้เหมือนกันครับผม อย่าให้มันฟุ้งนะครับ ให้มันอยู่กระจุกเดียวครับผม เราจะตอดกินไปเรื่อยครับนะแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาก็หมดแล้วครับ สุดท้ายนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้ตะเบนด้วยนะครับนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตะเบนได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้มาดูการอัปเดตนะครับผมนะการเพาะลูกปลาครับนะก็ได้ผลครับ ไว้ชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะว่าลูกปลาคอกที่2ของตะเบนจะ โตแล้วก็จะ มีเปอร์เซ็นต์การรอดเยอะมากมายขนาดไหนครับผมนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ